Film History หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอน เสียดายมั้ยสุดท้ายไม่ได้เล่น นอกจาก cameo เอาใจแฟนการ์ตูนระดับเต็มที่แล้วนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่หลังออกมาจากโรงหนังเนี่ย คนดูหนังเรื่อง The Flash คุยกันไม่จบก็คือ ไอ้มุกเอริกสโตลจากหนังเรื่อง Back to the Future นั่นเองครับ เพราะสำหรับคอภาพยนตร์เองเรื่องราวที่เป็นเกร็ดแบบนี้มันเป็นเรื่องน่ารู้และน่าสนใจครับ แล้วเรื่องที่เอริกสโตลไม่ได้เล่นเป็นมาร์ตี้แม็กฟลายในหนังเรื่อง Back to the Future และมีการเปลี่ยนตัวเป็นไมเคิลเจฟ็อกซ์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงมาหลายต่อหลายปีครับ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีภาพ footage จากวันที่มีการถ่ายทำเนี่ยออกมาให้เราได้เห็นอีกครับ จนกลายเป็นไวรัลอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่นานเลยครับ และแน่นอนครับว่าเรื่องแบบนี้อย่างที่บอกครับ มันเป็นเรื่องที่หลายคนสนใจพอสมควรเลย และความสนใจที่ว่ามันก็นำมาซึ่งความสงสัยครับ ว่าสุดท้ายเมื่อบทมาร์ตี้แม็กฟลายของไมเคิลเจฟ็อกซ์มันประสบความสำเร็จมากๆ หนัง Back to the Future ได้ทำต่อจนกลายเป็นไตรภาค แล้วยิ่งไปกว่านั้นไม่ว่ากี่ปีกี่ปีก็มีคนดูหนังรุ่นใหม่เนี่ยหยิบเอา Back to the Future มาดูมาคุยกันไม่หยุดครับ กระทั่งตัวของไมเคิลเจฟ็อกซ์เองเนี่ยไม่ว่าวันนี้จะอายุเท่าไหร่แล้วก็ยังคงแต่งตัวเป็นมาร์ตี้แม็กฟลายอยู่เรื่อยๆครับ แล้วแบบนี้นักแสดงคนที่เกือบจะได้เป็นมาร์ตี้แม็กฟลายอย่างเอริกสโตลเขารู้สึกอย่างไรบ้าง หลังจาก Back to the Future สร้างปรากฏการณ์ไปแล้วหลายปีนะครับ หลังจากนั้นเจ้าตัวก็มีโอกาสออกมาพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวครับ โดยเอริกสโตลเล่าว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ต้นๆ เท่านั้นครับ ซึ่งเจ้าตัวจำได้ดีครับว่าวันที่ทีมงานมาบอกกับเขาว่าเขาจะไม่ได้เล่น Back to the Future แล้วเนี่ยเขายอมรับครับว่าเขารู้สึกไม่ดีเอามากๆ ตอนนั้นเจ้าตัวตัดสินใจกลับไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมครับ รวมถึงการได้มีโอกาสร่วมงานกับมาร์ตินสกอร์เซซีในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Naked in New York ที่ตัวเขาเองยืนยันว่ามันทำให้เขาสบายใจขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยเอริกสโตพูดค่อนข้างชัดเจนในการให้สัมภาษณ์นะครับว่าถ้าเป็นเรื่องเงินทองเรื่องชื่อเสียงเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็รู้สึกเสียดายครับที่สุดท้ายไม่ได้โอกาสนั้น แต่ในทางกลับกันเขาก็พูดเอาไว้ได้น่าสนใจครับ เพราะเอริกสโตคิดว่าลองคิดทบทวนดูอีกทีเนี่ยถ้าวันนั้นบทมาร์ตี้แม็กฟลายทำให้เขาโด่งดังแบบไมเคิลเจฟ็อกซ์เขาเองก็ไม่ค่อยแน่ใจครับว่าเขาจะมีความสามารถในการรับมือกับชื่อเสียงที่เกิดขึ้นได้แค่ไหนครับ เรื่องราวแบบเอริกสโตแบบเกือบจะได้เล่นแต่ไม่ได้เล่นเนี่ยแล้วสุดท้ายตัวละครตัวนั้นๆมันกลับประสบความสำเร็จโด่งดังกลายเป็นตัวละครระดับขึ้นหิ้งเนี่ยความจริงแล้วเกิดขึ้นบ่อยๆในวงการภาพยนตร์ครับแล้วก็มีหลายๆกรณีที่น่าสนใจ อย่างอีกตัวละครหนึ่งที่คนมักจะพูดถึงนะครับก็คือบทแห่งชีวิตของแฮร์ริสันฟอร์ดอย่างอินเดียนาโจนส์ครับ บทที่แฮร์ริสันฟอร์ดแสดงวันแรกตอนที่อายุ สามสิบแปด ปี แล้ววันนี้แกอายุ แปดสิบ ก็ยังเป็นอินเดียนาโจนส์อยู่เลยครับซึ่งตอนที่จอร์จลูคัสกับสตีเวนสปีลเบิร์กจะทำอินเดียนาโจนส์ภาคแรกเนี่ยก็มีแฮร์ริสันฟอร์ดอยู่ในมือแล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นแฮร์ริสันฟอร์ดเล่น Star Wars เป็นฮันโซโลให้กับจอร์จลูคัสแล้วครับซึ่งนั่นเป็นเหตุผลสำคัญครับว่าทำไมจอร์จลูคัสกับสตีเวนสปีลเบิร์กถึงไม่ค่อยอยากจะให้แฮร์ริสันฟอร์ดมาเล่นเป็นอินเดียนาโจนส์อีกตอนนั้นพวกเขาสรุปกันครับว่า พวกเขาตัดสินใจจะใช้งานนักแสดงที่กำลังจะโด่งดังจากซีรีส์ที่น่าจะมีชื่อเสียงมากๆอย่าง Magnum พี ไอ นั่นก็คือทอมเซเล็กนั่นเองครับ มาแสดงเป็น Indiana Jones ในหนัง Raider of the Lost Ark ตอนนั้นเนี่ยทอมเซเล็กเข้าไป screen test กับหนังผจญภัยสุดขอบฟ้าแล้วครับ ก็แล้วก็มีบันทึกว่าจอร์จลูคัสกับสตีเวนสปิลเบิร์ก happy มากๆครับ กับการแสดงเป็นอินเดียนาโจนส์ของทอมเซเล็ก ติดแต่ตรงที่ว่าตัวทอมเซเล็กรับงาน Raider of the Lost Ark ไม่ได้ครับ เพราะแกติดสัญญากับ Magnum พี ไอ แล้วตารางในการถ่ายทำเนี่ยมันก็ชนกันพอดีครับ ทอมเซเล็กก็เลยจำเป็นจะต้องปฏิเสธบทอินเดียนาโจนส์ไป เพื่อจะไปเล่นซีรีส์ Magnum พี ไอ ที่ตัวเองเซ็นสัญญาเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องนี้มี สอง มุมครับ มุมแรกก็คือมุมจากทอมเซเล็กครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในทำนองที่ว่า สำหรับเขานะไม่ต้องรอวันที่อินเดียนาโจนส์ประสบความสำเร็จหรอก เอาแค่วันที่แกเคลียร์ตารางการทำงานไม่ได้ แล้วจำเป็นจะต้องปฏิเสธ Raider of the Lost Ark ไปเนี่ย ทอมเซเล็กก็รู้สึกเสียดายตั้งแต่วันนั้นแล้วครับ เพราะเจ้าตัวพยายามครับ พยายามในการต่อรองกับทีมงานของ ซี บี เอส เจ้าของ Magnum พี ไอ ว่าทั้งซีรีส์ Magnum พี ไอ แล้วก็หนัง Raider of the Lost Ark ทั้งสองเรื่องเนี่ยถ่ายทำที่ฮาวายเหมือนกัน เขาสามารถทำงาน สอง เรื่องไปพร้อมๆกันได้ ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาไหวครับ แต่ทีมงาน Magnum พี ไอ ยืนยันกับทอมเซเล็กครับว่า ซีรีส์ pilot หรือว่าตอนทดลองออกอากาศที่ปล่อยออกมาของ Magnum พี ไอ เนี่ยมัน work มากๆ คนดูชอบมาก ทอมเซเล็กยังไงก็ต้องไปต่อ แล้วต้องโฟกัสกับ Magnum พี ไอ แถมยังใช้ไม้เด็ดด้วยการยืนยันว่าไม่คุณรับงานควบแบบนั้นไม่ได้ คุณต้องอยู่กับพวกเรา มันจึงกลายเป็นเหตุผลครับว่าไม่ว่าตัวทอมเซเล็กอยากจะเล่น Raider of the Lost Ark ขนาดไหนก็ตาม เขาจำเป็นจะต้องปฏิเสธไปครับ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งตอนที่ทอมเซเล็กปฏิเสธบทอินเดียนาโจนส์ไปเนี่ยจอร์จลูคัสก็เลยต้องกลับไปพึ่งพิงนักแสดงคู่บุญของแกอย่างแฮร์ริสันฟอร์ดครับ ซึ่งภายหลังนะครับแฮร์ริสันฟอร์ดออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องดังกล่าวว่าณวันนั้นตัวแกเองเป็นอันดับสองครับ บทอินเดียนาโจนส์ควรจะเป็นของทอมเซเล็กจริงๆครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้แหละครับว่าทอมเซเล็กติดงานซีรีส์บทนี้ก็เลยตกมาถึงแฮร์ริสันฟอร์ดครับ ซึ่งถึงวันนี้นะครับวันที่แฮร์ริสันฟอร์ดอายุ แปดสิบ ปีเข้าไปแล้วเนี่ยแกยังให้สัมภาษณ์ด้วยความรู้สึกขอบคุณทอมเซเล็กอยู่เลยครับที่บอกผ่านบทอินเดียนาโจนส์เพราะไม่อย่างนั้นแล้วแฮร์ริสันฟอร์ดคงจะไม่ได้เป็นอินเดียนาโจนส์จนถึงทุกวันนี้ครับ อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ครับว่าความจริงแล้วเรื่องราวแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับเอริกสโตกับทอมเซเล็กเท่านั้นนะครับมีนักแสดงอีกไม่น้อยครับที่มีเหตุผลหลายๆประการเนี่ยที่ทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจปฏิเสธงานแสดงงานหนึ่งไปแล้วสุดท้ายบทที่เขาบอกปัดไปเนี่ยมันกลับกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตกลายเป็นปรากฏการณ์ในวงการภาพยนตร์ อย่างอีกหนึ่งบทสำคัญของแฮร์ริสันฟอร์ดอย่างฮานโซโลในหนังชุด Star Wars ก่อนที่บทฮานโซโลจะมาถึงแฮร์ริสันฟอร์ดบทนี้ผ่านนักแสดงมาแล้วไม่น้อยครับ ซึ่งแต่ละคนถ้าเรามองย้อนกลับไปถึงเหตุผลในการปฏิเสธ แต่ละคนก็มีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปครับ ไม่ว่าจะเป็นเบิร์ตเรโนที่ได้รับการทาบทามมาเล่นเป็นฮานโซโล ณวันที่แกมีชื่อเสียงแล้วนะครับ จาก Deliverance แล้วก็ The Longest Yard ตามข้อมูลนะครับ ระบุเอาไว้ว่าเบิร์ตเรโนเนี่ยปฏิเสธหนังเรื่อง Star Wars ด้วยเหตุผลที่ว่าตัวแกมองไม่ออกครับว่าหนังมันจะออกมาเป็นยังไง แล้วไม่มั่นใจเลยครับว่าหนังแบบนั้นมันจะประสบความสำเร็จได้ แต่สุดท้ายเมื่อ Star Wars ดังระเบิดไปแล้วเบิร์ตเรโนก็ออกมายอมรับครับว่านั่นมันคือหนึ่งในการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดของเขาครับ อีกหนึ่งคนครับที่ได้รับการทาบทามมาเป็นฮานโซโลเหมือนกันอัลปาชิโนนั่นเองครับ อัลปาชิโนเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาเคยได้รับการทาบทามแล้วก็เสนอค่าตัวให้มารับบทเป็นฮานโซโลในหนังชุด Star Wars ซึ่งเจ้าตัวโด่งดังมาแล้วนะครับตอนนั้นจากการเล่นทั้ง Godfather Serpico แล้วก็ Dog Day Afternoon ซึ่งอัลปาชิโนเล่าว่าหลังจากแกอ่านบท Star Wars ไปแล้วเนี่ยแกอ่านไม่ค่อยเข้าใจครับแล้วตรรกะของอัลปาชิโนณวันนั้นก็ง่ายๆตรงไปตรงมาไม่เข้าใจก็ไม่รับไม่เล่นครับ ซึ่งสุดท้ายเมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับอัลปาชิโนให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าตัวแกเองรู้สึกยินดีครับที่สุดท้ายบอกปัดบทฮานโซโลใน Star Wars ไป แล้วสุดท้ายบทดังกล่าวก็กลายเป็นของแฮร์ริสันฟอร์ดแล้วก็กลายเป็นบทแจ้งเกิดของแฮร์ริสันฟอร์ดครับ อีกคนหนึ่งเหตุผลคล้ายๆอัลปาชิโนครับชอนคอนเนอรี่นั่นเองครับกับบทแกนดัฟในหนัง The Lord of the Ring บทที่เซอร์เอียนแมคคาเลนเล่นเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นแหละครับ เรื่องนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจบันทึกเอาไว้สองฝั่งครับฝั่งแรกก็คือข่าวลือครับที่ลือกันว่าณวันนั้นสตูดิโออยากได้ชอนคอนเนอรี่มาเล่นบทแกนดัฟมากๆแต่ว่าตกลงเรื่องเงินกันไม่ได้ครับสุดท้ายทุกอย่างมันก็เลยไม่ลงตัวในขณะที่ชอนคอนเนอรี่เคยให้สัมภาษณ์ครับว่าจริงๆแล้วเหตุผลหลักที่แกไม่รับงาน The Lord of the Ring เนี่ยเป็นเพราะว่าแกอ่านหนังสือ Lord of the Ring ของ เจ อาร์ อาร์ Tolkien แล้วครับบทของปีเตอร์แจ็กสันแกก็อ่านแล้วเพราะว่ามีคนส่งมาให้ตอนกำลังจะพิจารณาบทดังกล่าวหรือกระทั่งหนัง The Lord of the Ring ที่ปีเตอร์แจ็กสันทำและเอียนแมคคาเลนแสดงเนี่ยแกก็ดูแล้วครับทั้งหมดเนี่ยชอนคอนเนอรี่บอกว่า แกอ่านหรือว่าดู The Lord of the Ring ไม่รู้เรื่องเลยครับดังนั้นไม่น่าเสียดายครับแล้วก็ไม่น่าแปลกใจที่เราไม่ได้เห็นชอนคอนเนอรี่เล่นเป็นพ่อมดแกนดัฟ หรือในกรณีของวิลสมิธก็ไม่ต่างกันครับ ที่ทีมงานหนังเรื่อง The Matrix มาเสนอบท Neo ให้กับแกแล้วระหว่างการนำเสนอบท Neo จาก The Matrix ให้กับวิลสมิธเนี่ยทีมงานรวมถึงผู้กำกับเนี่ยก็เล่าให้กับวิลสมิธฟังว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังแอคชั่นไซไฟที่มีทั้ง martial art แล้วก็ปรัชญาแฝงอยู่ในนั้นแล้วก็ไม่แค่นั้นนะฉากแอคชั่นของหนังจะมีการเอากล้องมาตั้งเรียงกันรอบๆตัววิลสมิธแล้วก็ถ่ายทำกันแบบ bullet time วิลสมิธเคยให้สัมภาษณ์ครับว่าแกฟังไม่รู้เรื่องเลยครับว่าไอ้พวกนี้จะทำอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เนี่ยแกก็เลยปฏิเสธไปครับซึ่งสุดท้ายหลังจาก The Matrix ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลนะครับเจ้าตัวก็รู้สึกว่าดีแล้วที่ไม่ได้เล่นหนังชุดนั้นเพราะเขาเองก็รู้สึกว่า The Matrix ที่ทำออกมามันยอดเยี่ยมมากๆจริงๆครับ แต่ความจริงผมว่าวิลสมิธเองคงไม่เจ็บใจหรอกครับที่ The Matrix ประสบความสำเร็จ แกน่าจะเจ็บใจมากกว่าที่ตัดสินใจไม่เลือกหนังที่เข้าใจยากอย่าง The Matrix แต่ไปรับหนังที่เข้าใจง่ายๆอย่าง Wild Wild West อันเนี้ยเจ็บจริงเห็นเห็นครับ <laughs> อีกกรณีคลาสสิกของการปฏิเสธบทในตำนานก็คือเรื่องของเอมมาวัตสันกับลาลาแลนด์ครับ คือก่อนที่บทมีอาในลาลาแลนด์เนี่ยจะเป็นของเอมมาสโตนแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆบทนี้ไปที่เอมมาวัตสันก่อนครับแต่เธอปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ไม่ซับซ้อนครับเพราะว่าเธอรับงาน Beauty and the Beast ไปแล้วแล้วหนังทั้งสองเรื่องเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวมากๆครับดังนั้นตอนนั้นเธอรับได้เรื่องเดียวครับเธอเลือก Beauty and the Beast ซึ่งเข้าใจได้ครับ หรือตัวกวเนต พาลโทรเองครับที่เคยปฏิเสธบทโรสในไททานิกก่อนที่บทดังกล่าวจะตกเป็นของเคทวินสเลต ซึ่งจนถึงวันนี้นะครับกวเนต พาลโทรยังให้สัมภาษณ์อยู่เสมอครับว่ายิ่งดูไททานิกนะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตัดสินใจถูกมากๆที่ไม่รับงานเรื่องนั้นเพราะจนถึงวันนี้เธอยังมองไม่ออกเลยครับว่าเธอจะไปรับหนังเรื่องไททานิกได้ยังไง จริงอยู่ครับที่ในการให้สัมภาษณ์เนี่ยคงไม่มีนักแสดงคนไหนแหละครับที่มาโอดครวญให้สื่อฟังครับว่าเสียดายไม่น่าเลยเกี่ยวกับบทที่ตัวเองไม่ได้เล่นทุกคนออกมาออกตัวประมาณนี้แหละครับซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูนักแสดงแต่ละคนผมว่าค่อนข้างชัดเจนครับว่าการไม่ได้เล่นบทดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้ทำให้พวกเขาหรือเธอพลาดอะไรไปครับเพราะสุดท้ายแต่ละคนก็สามารถหาเส้นทางแล้วก็รูปแบบความสำเร็จของตัวเองได้ในที่สุดครับดังนั้นเรื่องแบบนี้ผมว่าชัดเจนครับว่าไอ้เรื่องของการพยายามเอาเรื่องพลาดโอกาสมาเป็นเหตุผลของความไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย จริงๆมันเป็นแค่ข้ออ้างของคนกระจอกเท่านั้นถูกไหมล่ะครับ